สวัสดีครับคุณผู้ชม เชิญครับท่าน เชิญครับท่าน เชิญครับ
สวัสดีครับ เอาก็ให้นั่งกัน
นี่เรานั่งแท็กซี่มางานมอเตอร์โชว์นะครับ
ถูกครับแท็กซี่ส่วนบุคคลด้วย
สุดยอด โอ้โหเป็นแท็กซี่ประตูสไลด์ด้วยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับพี่เอครับ
ดูเขียวเหลือง จริงๆจะบอกว่า
อะไรกันเนี่ย
ผมว่าจริงๆนะใครช่วงนี้เขาบอกแหละญี่ปุ่นเหมือนหลังบ้าน คือคนไทยไปญี่ปุ่นเยอะมาก
เยอะมาก
ใครไปญี่ปุ่นแล้วยังผมบอกว่าใครไปคนญี่ปุ่นแล้วไม่เห็นรถแท็กซี่รุ่นนี้แต่มันไม่ใช่สีนี้นะแท็กซี่ญี่ปุ่นจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆแล้วก็มีโลโก้แต่ละสำนัก
ใช่ ครับ
ของแต่ละเรียกแต่ละโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการคือฉะนั้นแล้วเนี่ยใครไปญี่ปุ่นยังไม่เคยเห็นแท็กซี่รุ่นนี้ผมว่าไปไม่ถึงเพราะผมว่าโตเกียวเนี่ย
โอ้โห เพียบเลย
เดินยังไงก็เจอจากประสบการณ์ที่ไปแต่คนละสีเองคือตัวนี้คือจริงจะบอกว่า
นี่ แต่คนละสีแค่นั้นเอง อันนี้ทาง TOYOTA เขาก็เลยเอามาทำเป็นเขียวเหลืองใส่ตัวหนังสือภาษาไทย
เอามาเมืองไทยใส่ธีมนิดนึงเอามาทำเพราะบอกว่าจริงๆเขามีการคำนวณเขาบอกว่าราคาเนี่ยถ้าคิดเป็นมูลค่าราคาเนี่ยประมาณเท่าไหร่900,000 กว่าบาท
มันคือรุ่นอะไรก่อนพี่ พูดชื่อรุ่นก่อน <laughs> ยังไม่ได้บอกคนดู
ไม่บอกให้ตกใจไงรักใจจริงมันคือ Japan Taxi
นี่ยี่ห้อรุ่นเลย
ใช่ครับรุ่น
โตโยต้ารุ่น Japan Taxi
คือ ตัว คือจริงๆแล้วมันคือรถแท็กซี่ที่โตโยต้าตั้งใจ ทำออกแบบมาให้มันเป็นตำนาน
ครับ
ถ้าคุณนึกถึงอเมริกา
ครับ
คุณจะมีแท็กซี่ Yellow Cab
ครับ
เหลืองสีเหลืองเด่นชัดที่ทุกคนก็รู้จักถ้าดูหนังอเมริกัน
ใช่ใช่
หรือคุณไปลอนดอน จะมีลอนดอนแท็กซี่ลอนดอน Cab
ลอนดอนแคป
นะก็จะเหมือนกันอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันแต่จริงๆรถคันนี้เนี่ย
หรือถ้าคุณเป็นไข้คุณก็กินพาราแคป
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหยังอุตส่าห์จะเล่นมุกนี้
เอาให้ลงแคปแคปไง
ยังอุตส่าห์จะเล่น
โอ้ย
นะ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้โตโยต้าตั้งใจมากตั้งใจจะเปิดตัวครั้งแรกแบบอลังการงานสร้างเลยในกีฬาระดับโลกคือโอลิมปิก
ครับ เออ
ที่กรุงโตเกียว 2020
ปีนู้น
เมื่อ 3 ปีที่แล้ว
2 ปีนู้น
2 ปีที่แล้วเราก็บอกว่าฟาวครับเนื่องจากที่ทั้งโลกเจอหมดคือโควิด
ครับ
ทั้งโลกเจอหมด
แล้วพออีกปีหนึ่งเขามาจัดรุ่นนี้ก็ยังวิ่งอยู่
ก็วิ่งอยู่แต่มันไม่ใช่มันไม่ดัง
แต่มันมีไอ้รถไฟฟ้าที่ไม่มีคนขับมานั่งแทนแล้ว
ด้วยแล้วคือแล้วจริงๆตัวนั้นก็เปิดพี่ตรงนั้นมีโครงการเดียวกันคือเขากะว่าให้นักท่องเที่ยวอ่ะคืออย่างที่ทราบดีว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขากังวลมากว่าในช่วงโอลิมปิกเนี่ยที่เป็นฤดูกาลระดับโลกคนเทศกาลระดับโลกเนี่ยคนที่ไปทั้งไปดูการแข่งขันนักท่องเที่ยวเอ่ยนักกีฬาเอ่ยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องที่พักเขาก็มองว่าจะต้องไปเช่าเรือมาทำที่พักเป็นเรือ
เออ ใช่ใช่ ครับ
เรือยอชต์ใหญ่ๆที่จะมีที่พักมาทำเป็นแท็กซี่ลอยทุกอย่างคำนวณหมดเขาก็คิดว่าในเมืองเขาอะ
อ่า
จะทำยังไงในการที่ดูแลเขาจะรถแท็กซี่ตรงนี้ทำคุยกับเรียกคุยกับบริษัทผู้ให้บริการรถแท็กซี่ให้เปลี่ยนรถโตโยต้าคลาวซึ่งถือว่าเราจะเห็นที่ญี่ปุ่นเยอะโตโยต้าคลาวที่เดินมาถึงแล้วประตูมันเปิดเองได้
อ่า อ๋อ อ๋อ ใช่ อ่า
ซึ่งจริงๆมันมีอุปกรณ์ให้เปิดได้คือใครไปถึงญี่ปุ่นแล้วตกใจกับแท็กซี่เดินมาหาแล้วประตูเปิดได้เนี่ยอันนั้นแสดงว่าไม่เคยไปญี่ปุ่นนะ
<laughs>
คือเขาจะเปลี่ยนรถ Toyota Crown เนี่ยซึ่งเป็นถือว่าเป็นรถตลาดใหญ่ของแท็กซี่ถ้าบ้านเราจะบอกเป็นอัลติส
ครับ อืม อ่า
นะนั่นคือตลาดใหญ่ของเขาจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้โตโยต้าเองก็เลยคิดว่าทำอย่างไรจะทำรถออกมาและที่ไฮไลท์ที่เด็ดก็คือรถปกติแท็กซี่เนี่ยเป็น
อ๋อ
LPG ซึ่งเหมือนเมืองไทยที่เราใช้กันส่วนใหญ่
อ่า ใช่ เป็นแก๊ส
เป็นแก๊สแต่คันนี้เด็ดกว่าคันนี้เป็นไฮบริดเป็นเขาเรียกผม
อ่า LPG เห็บ มีมอเตอร์
คือมันเรียกยากมากนะมัน
LPG เห็บ
คือเนี่ยฮะก็คือบอกว่ามันเป็นรถไฮบริดแล้วเป็นใช้ LPG ด้วยถือว่าเป็นความท้าทายมาก
อุ้ย นี่ พาคุณผู้ชมมาดู เบาะนั่งรุ่นนี้ โอ้โห ceiling เขาสูงมากอะนะฮะ ผมนั่งหน้านะฮะ
อ่าฮะ
นี่ผมนั่งหน้า ผมเป็นผู้โดยสารนั่งหน้า คุณผู้ชมดูครับ โอ้โห อันดับแรกอยากให้ดูเลย headroom ดูช่องว่างระหว่างหัวผม ปกติเนี่ย ทรงผมพี่หลามเนี่ยทำหัวตั้ง
เดี๋ยว
ขึ้นไปนั่งคันไหนก็ชนเพดาน
ของพี่อะว่างั้นพี่ดูข้างหลังนะพี่ดูข้างหลัง
พี่ดูข้างหลัง
ข้างหลังฮะ เวิงวาง
เฮ้ย มันเป็นรถที่แบบว่า headroom เยอะมากอ่ะ
เวิงวาง
ผมนึกถึงเพื่อนผมคนหนึ่งคุณจิมมี่ เขาจะเป็นคนที่มีปัญหากับ headroom มาก
พี่พูดเดี๋ยวก็เดินผ่านมาหรอก <laughs> แถวเนี้ยเดี๋ยวก็มาว่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็มาเนี่ยเขาอยู่แถวนี้แหละเขาอยู่แถวนี้แหละ คือเขาจะถ้าเจอรถที่แบบหลังคา headroom ไม่สูงพอเนี่ยเขาจะบ่น
อ่าฮะ
ผมว่าจิมมี่สบายใจมากเลยอันเนี้ยแต่นี่ขนาดหัวตั้งยังเหลือเป็นคืบอ่ะ โอ้โห
เนี่ยเคยคือจะบอกว่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
ฮะ
กับการนั่งแท็กซี่ที่ญี่ปุ่น
เป็นไงฮะ
ซึ่งจะบอกว่าไม่เคยนั่งเลยพูดตรงๆนะไปญี่ปุ่นมาเป็น
เป็นไงฮะ
20-30 รอบเนี่ยไม่เคยนั่งแท็กซี่เลยมีครั้งเนี้ยครั้งแรกคือโตโยต้าพาไปลองรุ่นเนี้ย
ครับ
เขา
อ๋อ
ก็ไปเช่าแท็กซี่อ่ะคือเรื่องคือเขาไม่มีรถเพราะว่ารถมันอยู่กับผู้ให้บริการแท็กซี่
อ่า นี่ดีนะโตโยต้าพาไปเลยนั่งฟรีไงถ้านั่งแท็กซี่จริงๆเสียเงินเยอะ
เพราะว่า ก็นั่นแหละครับที่กำลังจะบอกว่าประสบการณ์ของการไปญี่ปุ่นเป็นสิบสิบครั้งเนี่ยไม่เคยนั่งแท็กซี่เลยเพราะว่าแท็กซี่ญี่ปุ่นนะฮะ
แพง
ยิ่งไกลยิ่งแพงวันนั้นนั่งลอดใต้อ่าวครับจากไดบะไปโยโกฮาม่า
โอ้โห
โอ้แท็กซี่แม่งวิ่ง เดี๋ยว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 
หมดไปกี่พันบาทอะ
เยอะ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 เอาเป็นว่าหลายๆครั้งประสบการณ์เลยได้นั่งรุ่นเนี้ยบนถนนในญี่ปุ่นจริงๆและครั้งเดียวครับ
ผมชอบ รถคันนี้ เบาะหลังอะนะฮะก่อนถ่ายทำเนี่ย
เพิ่งเรียนรู้เพราะว่าตอนไปนั่งที่นู่นที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ไม่ได้บอกกันพับไงว่าไม่เคยนั่ง
เขามีอะไรซ่อนอยู่ใต้เบาะด้วยนะ เขามีซ่อนอยู่ใต้เบาะอ่ะเปิดให้ดูหน่อยครับ นี่พับเบาะขึ้นมาอ่ะเนี่ยกล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับ
เขามีสะพานเชื่อม
เขาจะ มีชุดที่เป็นขาเหล็ก ซึ่งสามารถลาก
วิธีดู
หมุนออกมาได้ฮะ
เห็นไหมฮะเขาเอาไปพาดข้างหลังนะว่า
หมุนออกมาแล้วก็เอามาพาดใส่รถวีลแชร์ได้
ครับ
นี่
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใส่ใจ
ออกแบบมาดีมากคือรองรับผู้ใช้งานที่เป็น
ใน ผู้ใช้งานที่หลากหลาย
ที่ใช้รถวีลแชร์ได้เลย
ครับ
อันนี้ดีมากนะครับ ออกแบบมาดีมาก
เมื่อไห
เป็น Universal Design
ร่จะได้ใช้ในไทย
ถ้ามีนี่ชอบเลยนะ
คือมุ่งหวังว่าจะได้นั่งเยอะก็ตอนอยู่เมืองไทยแล้วครับเพราะถ้าญี่ปุ่นผมก็ว่าน่าจะครั้งเดียวครั้งนั้นนะฮะ
<laughs> เออแล้วตัวรถกว้างหลังคาสูง
ไม่มีตังค์ขึ้น ครับ
ประตูสไลด์ น่าใช้มากอ่ะแบบ
เดี๋ยว BC4X จอดนู้นไม่คิดจะรีวิวเลยคุยแต่แท็กซี่
เห็นบ่อยแล้วเบื่อ
คุยแต่แท็กซี่เนี่ย
โอ้ เห็นบ่อยแล้ว
รถไฟฟ้าเราไม่คุยกันเลยใช่ไหมบุญ
เดี๋ยวเราจากคันนี้เราข้ามไปอุดเลย
อ๋อ
น้องอุด
ก็คุณผู้ชมสังเกตได้พี่หลามจะชอบรถสีเหลือง
คิดถึงน้องอุดมาก <laughs>
คือเหลืองเขียวก็เอาเดี๋ยวข้ามไปพีอุดก็เหลือง
เหลืองเขียวก็เอา ไปอุดเลย
อ่ะไป
นี่นะฮะให้ดูนะครับแท็กซี่คอนเซ็ปต์ของ
พีอุด
Toyota นะครับ
เรามาหันดูรถ
BZ4X พอแล้ว <laughs> ดูบ่อยแล้ว
อะไรกันพาดผ่านนั่นเอง
ใช่ครับ นี่ครับ
พริอุส
มากันให้หายคิดถึงกับ Toyota Prius นี่
เหลืองเด็ดนะ
น้องอุสของเรา เหลืองเหลืองเนี่ยเห็นแล้วอยากกินข้าวเลยมันมัสตาร์ดอ่ะ
มันมี metallic ด้วยนะ
แต่เหลืองมันเหลืองเข้มๆตุ่นๆนะแปลกดี
มันมี metallic อะมันมี
พูดแล้วหิวข้าวเลยน้ำลายไหล
เดี๋ยวมาตัดพี่กินอะไรกับข้าวเขากินกับไส้กรอก
อะไรนะอะไรที่จิ้มมัสตาร์ดอะอะไรนะ
เขากินไส้กรอก
ไส้กรอกเยอรมันไส้กรอกเยอรมัน
เขากินไส้กรอกมาตัดจิ้มข้าว
ไม่ได้จิ้มข้าวหิวข้าวไงหิวข้าว
อ๋อโอเค
อ่ะมาดูกัน
อ่ะ
Prius มีข้อมูลไหมฮะ
ยังไม่ได้เปิดถามอย่างนี้ตอบอย่างนี้เลย
เปิ ดได้นะเดี๋ยวผมถ่วงเวลาให้
อ่ะถ่วงเวลาคุยไป
คุณผู้ชมครับในระหว่างที่คุณผู้ชมกำลังชมโฉมของ Prius นะครับเดี๋ยวผมไม่ยืนบังรถนะฮะพี่เอก็จะเปิดข้อมูลนะครับเพราะว่ารายการเราเนี่ยเรียกว่าเป็นรายการสดจากไร้นะครับไม่ใช่สดจากไร่ด้วยนะสดจากไร้ไร้นี่คือไร้ข้อมูลไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนนะฮะมายืนกันหน้างานนี่แหละโม่กันสดๆต้องยืนถอนหายใจด้วย
เนี่ย คือเพิ่งมาถึงอย่างที่บอกครับเมื่อกี้เล็กซัสมาต่อ
เรี ยกพนักงานไหม เอาพนักงานมาช่วยไหม
ไม่ต้องมีโอ้ข้อมูลเราเยอะโอ้โหกลัวอะไร
เอ้ย ไว ระดับ เอเลสเนตแล้ว Google แป๊บเดียวรู้เรื่องมาพามาดู
มัน นี่ดูในเมลข่าว
ได้แล้วเหรอได้แล้ว
ได้เมลข่าวเนี่ยกำลังเปิดดูว่าโตต้าส่งมา3เมล
โอ้โห
เมลไหนบ้าง
อ่ะผมพาชมรอบทัวร์ก่อนคุณดูไปก่อนนี่คุณมาดูครับนี่คือโฉมใหม่ของ
อ่ะ
Prius นะฮะปรับปรุงใหม่โอ้ในบ้านเราเนี่ยเคยเข้ามาขายนานกี่ปีละ คนที่ใช้ Prius รุ่นเดิมเนี่ยนะฮะเป็นรถ
มี2 เวอร์ชันนะมี2เวอร์ชันตอนนั้นนะสมัยนั้น
รุ่นหนึ่งที่แบบว่าได้รับความนิยมในบ้านเรามากๆเพราะว่ามันเป็นไฮบริดรุ่นแรกๆเลยนะไฮบริดรุ่นแรกที่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย assist นะครับแล้วก็ขับไปเนี่ยประหยัดน้ำมันนะฮะ แต่หลายคนไม่เคยรู้นะครับว่า Prius รุ่นแรกเนี่ย มอเตอร์เขาเนี่ยวิ่งด้วยแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้แป๊บเดียวนะ <laughs> วิ่งได้ประมาณโล2โลเองนะ
2 โล 2 โล
2 โล
2 โล 2 โล
กลับมาเป็นเครื่องยนต์อีกแล้วอ่ะตอนนั้นก็ฮือฮากันแล้วแล้วใช้กันมานานทุกวันนี้คนที่ใช้ Prius อยู่นะมีหลายๆมีน้องหลายๆคนใช้อยู่อย่าง น้องอะไรนะที่อยู่สนุก .com น้องบิ๊กก็ยังใช้อยู่เปลี่ยนแบตไปไม่รู้กี่ชุดแล้วก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ย
อ่า ครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นไฮบริดเหมือนเดิมข้อมูลที่ให้มาเนี่ย
นะ กลับมาวันนี้ดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ Prius ยังคงเป็นไฮบริดเหมือนเดิม
ดีไซน์ใหม่แต่ รายละเอียดอะโตต้ายังไม่เปิดเผยเพราะว่ายังเป็นคอนเซปต์อยู่
ผมไปดูสเปคของ
อือฮึ
ที่ญี่ปุ่นมา เปิดมาเนี่ยมีเครื่องยนต์ให้เลือกประมาณ 3 รุ่น
ครับ
มีรุ่น 1,800 แรงม้าไม่ค่อยเยอะ
อือฮึ
บวกกับมอเตอร์ assist แบตเล็กน้อย
คือไม่ต้องคิดอะไรมากถ้า1,800อะโคโรล่าเครื่องเวอร์ชันคุ้นเคยเครื่องเวอร์ชันคุ้นเคยโคโรล่าไฮบริด
มันคือเครื่องโคโรล่าเลย แล้วก็ยัด มอเตอร์มาใส่แบตมาหน่อยนึง
ก็เวอร์ชันไฮบริดนะโคโรล่าครับ
เป็นโคโรล่าไฮบริดเลย
ครับ
นะครับตัวนี้คือหลายคนเฝ้าคิดว่า
ครับ
โตโยต้าจะเปิด Prius ในประเทศไทยไหม
ครับ
ถ้ามานะผมว่ามาตัว 1,800
น่าจะเปิดแล้วครับเพราะว่าถ้าเราเก็งข้อสอบนะครับตอนนี้ข้อสอบบอกว่าไม่บอกเครื่อง
อีก 2ตัวจะเป็นเครื่อง 2,000 แล้วก็มีแบตเตอรี่เยอะ ครับ
ไม่บอกเครื่องทำไมไม่บอกเครื่องเพราะที่
รอตัดสินใจทีหนึ่ง ดูว่าราคาพร้อม
บอกแค่บอกว่ามาตรวัดเป็นดิจิตอลขนาด7นิ้ว แล้วล้อลอย19นิ้ว
ครับ
ข้อมูลมาแค่นี้
<laughs> อุตส่าห์เสียเวลาเปิดเมล
มีแค่นี้
พอ มาเอามาดูตัวจริงนะ
ไม่แล้วที่เยอะเนี่ยอะไรป่ะ
อะไร
แท็กซี่พี่เนี่ยข้างหลังเนี่ยโอ้ นี่แท็กซี่ยาวกว่า
พอแล้ว แท็กซี่เราดูแล้วพอแล้ว
และที่ยาวกว่าครับ Revo BEV
อ๋อ อุ้ยเฮ้ย ตัวนั้นเจ๋ง ตัวนั้นเจ๋งเฮ้ยลืมปิดเสียง
ยังมี Revo ครับ BEV อ้าว
ลืมปิดเสียง ลืมปิดเสียง
ถ่ายรายการนะปิดโทรศัพท์เลยครับนี่เข้าเรียนไม่ปิดโทรศัพท์เนี่ย
ขออภัยครับ ขออภัยครับท่าน
นู่นมันมีคันนู้นอีกคันนู้น Revo BEV
ครับล็อกครับเปิดไม่ได้
นะคอนเซปต์เขายังไม่ให้ดู
แต่ทรง
ข้างนอก
โฉบเฉี่ยวนะ หลังคาเตี้ยมาก คุณดูดิ พีอุสเป็นพีอุสที่หลังคาเตี้ยมาก
จะบอกว่าไม่ใช่อย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ตั้งแต่เห็นพีอุสมาเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกที่ขายตั้งแต่เมื่อก่อนรุ่นแรกเลยที่ grey market นำเข้ามาจนมาถึงรุ่นนี้รุ่นที่2ที่เมืองไทยมาขายเนี่ย
มันยังไง มันยังไง
ผมว่ารุ่นนี้ดูสวย
เอาสวยอันนี้สวยแล้วใช่
<laughs> รุ่นนี้ ดูมันไม่ใช่อวกาศอ่ะมันดูเป็นรถสปอร์ต
ดีไซน์มันกึ่ง cloud นะ cloud design ใหม่ที่มาก็ทรงนี้นะ
โหข้าวใหม่เนี่ยคือมันไม่ใช่รถ high premium รถ luxury เลย
ใช่
มันคือรถสปอร์ต
ใช่ มันก็มาทรงนี้นะ
เห็นที่ญี่ปุ่นเมื่อต้นปีไปมาเนี่ยมันรถสปอร์ตชัดๆ
ใช่ รูปทรงสวยนี่ไฟท้ายใหม่ละทรงนี้ใหม่ละ
ไปท้ายใหม่ครับ
ใหม่ละใหม่ละ
ติดหมดว่าอยากรู้
ฮะ
ว่าติดหมดไหมไม่ไฟยาวเนี่ยไฟยาวอ่ะยาวเนี่ย
ถึง นี่ตรงนี้ต้องมีไฟดิ
ไฟยาวมีแต่เวลาในความเป็นจริงบางครั้งมันไม่ติด
มี ติดต้องติด อันนี้ต้องติด มันมาทรงมันเป็นหลอดเลยอ่ะ มันเป็นเบ้าอ่ะ
เดี๋ยวขอไป search เน็ตดูก่อนอยากรู้เมืองนอกติดไหมนะ HEV Hybrid นะ Hybrid ถืออย่างที่บอกว่าทรงรถพรีอุสเนี่ยจริงๆจะบอกทรงรถพรีอุสเนี่ยตั้งแต่แรกที่ออกแบบตั้งแต่โมเดลแรกๆคือเนื่องจากว่าความที่พรีอุสเป็นรถเรื่องของเรื่องมลภาวะ
ครับ
รถมลภาวะตั้งแต่สมัยแรกฉะนั้นค่าสัมปทานเขาจะคำนึงมากพอคำนึงมากเนี่ยคำนึงเรื่องค่าซีดีมากทรงรถมันจะแปลกๆมันก็ดูขัดตาบางทีในมุมของรถที่เราคุ้นเคยบนถนนทั่วๆไปฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเรียกภาษาบ้านว่าพรีอุสเราทรงแรกๆมันจะออกอวกาศเยอะ แต่พอมารุ่นเนี้ย
แต่คนชอบไงทรงอวกาศ
มัน
พื้นที่ใช้สอยน้อยนะ ไอ้ slope หลังคานี่ไม่ได้ช่วยเลยนะ
โอ้ตัวเบียดบังเลยฮะต้องใช้คำนี้
มันทำให้มันโอ้สมัยก่อนหนุ่ยพงสุข
อ่าฮะ
เอาไปปั่นจักรยานสุวรรณภูมิ มันยัดจักรยานเสือหมอบเข้าเนี่ย
อ่าฮะ
มันใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ เพราะหลังคามัน slope มันยัดยาก
ถามหนุ่ยไหมครับสมัยก่อน
ถอดล้อแล้วถอดล้ออีก
หนุ่ยไม่มีคำว่าแหลกหลังคาครับ
ไม่มี หนุ่ยไม่มี rack
<laughs>
หนุ่ยมันบอกว่าไม่ชอบ rack rack ไปว่าล่าช้าในศัพท์ไอทีนี่เป็นไงโอ้โหเป็นไง
โอเค โอ้โห
มันพยายามถอดล้อมันยัดเข้าไปในนี้
อ่าฮะ
แล้วมันก็วิ่งไปได้ เนี่ยคือแต่คนชอบเพราะทรงมันอวกาศ
อ่ะทรงมันแปลกแบบคือถ้าเอาเรื่องทรงแปลกๆแต่ถ้าคนไม่คุ้นเคยก็จะแปลกไปไหม
ทรงมันอวกาศ พี่ว่าตัวนี้มาเมืองไทยต่อให้เป็นรุ่นล่างสุดนะ 1,800 นะ เครื่องยนต์แบบไม่ถึง100แรงม้าแล้วก็ใส่มอเตอร์เข้าไปอาจจะได้100ต้นๆพี่ว่าขายดีปะ
ราคา
ราคาไม่เกิน2 ล้านผมว่าขายดี
แต่เราดูนะครับเพราะว่าถ้าเรามองกลับไป เมื่อครั้งหนึ่งพรีอุสก็อยู่ประมาณ1.2 ล้าน
ตอนนั้นนะ
ตอนนั้น
แต่ตัวใหม่นี้ต่ำกว่า1.5 ล้านคงไม่ได้
มันก็จะโดนตลาดเขาเรียกตลาดรถกลุ่ม segment ใหม่ๆโดยเฉพาะผู้เล่นทางฝั่งจีน
เข้าใจ
เขาค่อนข้างจะบี้ตลาดนี้เยอะ
ทุกวันนี้อะไรก็ช่างไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ช่าง
อ่า
ที่ราคาเกิน1.7 ล้านขึ้นไป ทุกคนจะไปเปรียบเทียบกับเทสลาหมดเลย
อืม
<laughs> ซึ่งผมอยากจะบอกว่า เราก็ไม่ได้อยากได้เทสลาในทุกๆเรื่องป่ะ
ก็
บางทีเราอาจจะเสียเงิน1.8 ล้านเราอยากได้พีอุสอ่ะก็โอเคอ่ะ
ถูกต้องเรื่องความชอบความต้องการเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ถูก
ก็ต้องรอดูกันไปว่า
แต่ ไม่เข้าใจไงอย่างโลกโซเชียลเนี่ยอะไรเกิน1.79 ล้านปุ๊บเทสลาดีกว่า <laughs> มันไม่ใช่
มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์ที่ตอบแต่ที่อยากรู้มากคือเวลาสีจริงมาจะมีสีเหลืองนี้ไหม
ไม่ใช่ทุกคำตอบ <laughs> ถูกไหม โอ
อ้ยากครับอยากถามเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานาน
ย
CHR เปิดตัวทีแรกที่ญี่ปุ่นก็สีเหลืองเงี้ยคล้ายๆโซนวันนี้แต่เมืองไทยไม่มี
ละ แล้วมาจริงไหม
เมืองไทยไม่มี แต่มีญี่ปุ่นมี
แต่ผมว่าสีเหลืองนี้สีเป็นสีขายยาก มาจริงๆก็ basic ครับสีทองสีเงินสี
แต่อย่าบอกเขาไม่มีนะเขาเคยมียาริส
อ๋อ
ยาริสมีสีเหลืองรุ่นหนึ่งยาริสมีใครนึกมี
โอ้ย ยาริสมันมีตั้งกี่รุ่นมันมีตั้งหลายทรงมันทำกี่สีก็ได้อะ
มีเหลืองมีเหลือง
สีฟ้ามันยังมี
คุยนี้นานแล้วเราเลยถึงนู่นน่ะเราเลยแว่
มา
BEV Hilux BEV
นี่กระบะ EV ลำแรกของ Toyota
ผลิตและพัฒนาขึ้นภายในประเทศไทยเพราะว่าบ้านเราเป็นฐานการผลิตรถยนต์ปิกอัพขนาด1
ครับ นี่
ตัน
ใช่ แสดงว่าตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ NMC
รู้ได้ไงครับ
อ้าวแน่นอนผลิตในประเทศไทยไงประเทศไทยเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่ NMC
เดี๋ยวฮะแบตเขาเอาเข้าได้
อ้าว
เขาอาจจะเอาเข้า
ไม่ใช่ของในประเทศเหรอ
เขาอาจจะสั่งเข้ามาพิเศษเฉพาะเรื่องแบตก็ได้ฮะ
เอาของที่หน่วยงานเขาทำพัฒนามาดิเขามี NMC กับแบตเกลือ
เปิดดู เราอยากรู้เราเปิดดู
หายข้อมูลอีกแล้วผมต้องถ่วงเวลาอีกแล้วสิคุณผู้ชมครับในขณะที่พี่เอกำลัง Google อยู่นั้นนะผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาดู
เราอยากรู้ว่าเขาบอกแค่ว่าเป็นแบตเป็นลิเธียมไอออนครับ
นะฮะ ลิเธียมนั่นไงมันก็มีทั้ง NMC มีทั้งเกลือก็มีนะฮะ
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดมา ก็ถูกไงก็เราก็ดูอยากรู้ก็ต้องเปิดดูเขาไหนๆเปิดอยู่
นี่ระหว่างตีวงเนี่ยตากล้องผมจะตกเวทีแล้วนะ
นะแล้วนะรุ่นนี้มีช่องลมเยอะ
โอ้
ถึงแม้เราจะเป็นไฟฟ้า
เอาไประบายมอเตอร์ระบายลมมอเตอร์
มันจะได้ไม่มันจะดูไม่เหงาไงมันมีช่องลมเยอะ
ได้ไหม ตกลงคุณได้ข้อมูลยัง
ไม่มีแค่นั้นแหละมีแค่ลิเธียมแหละ คนดูก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะคือ
คนดูเริ่มคิดแล้วนะเฮ้ยการที่เราเปลืองเน็ตเนี่ยมาดูช่องนี้เนี่ยมันได้สาระอะไรไหม
ได้ว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 ครั้งนี้เนี่ย
อ่า
เดินผ่านมาบูโตต้าคุณต้องมาดูนะเล็กซัสอยู่ฝั่งนู้นโตต้าอยู่ฝั่งนี้มีรถแท็กซี่นะ
เออ อ่า
มีพีวุซีนะมีโตต้ารีโว
BEV
EV นะจริงๆอ่ะมันมีแอบอีกหนึ่งคันไม่ค่อยมีใครสนใจเลย
อ่ะ คันไหน
Corolla Cross ที่เป็นไฮโดรเจน
เออเฮ้ย
จอดอยู่นู่นน่ะอยู่ข้างแท็กซี่พี่อ่ะ
เดี๋ยวไป ข้ามมามุมนี้พามาดูเลยอย่างที่พี่เอบอกนะครับ Toyota Corolla Cross Hydrogen Concept
คอนเซ็ปต์
ได้ยินทีแรกผมนึกว่าเป็นคอนเซปต์รถพลังงานไฮโดรเจน
สร้างพลังงานไฟฟ้าและขับด้วยมอเตอร์ในสมัยอดีตที่เราเคยได้ยินบ่อยๆทำไมเหรอ
แบบที่ โตโยต้าเคยทำ อย่าเรียกอดีตดิอันนั้นของใหม่เขานะ <laughs> คือเขาเอาพลังงานไฮโดรเจนเอาพลังงานไฮโดรเจนไปวิ่งผ่านแผงอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ผมทุกวันนี้ไม่รู้เลยนะไอ้แผงเนี่ยพอเอาไฮโดรเจนอัดเข้าไปผ่านแผงเนี่ยมันคายออกมาเนี่ยเป็นอิเล็กตรอนไฟฟ้าได้ไงก็ไม่รู้
อ่า ครับ นั่นแหละพอสร้างเป็นไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าไปปั่นขับเคลื่อน
ทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงไฮโดรเจน
คือว่าง่ายๆแทนที่จะใช้น้ำมันที่ใช้เชื้อเพลิงสันดาปปกติแล้วเนี่ยเอาเชื้อเพลิงที่เป็นไฮโดรเจนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
H2 เนี่ยไปเผาไหม้เลย
เผาไหม้เลยนี่มีนี่เขา
เผาไหม้ครับ
airbrush มาเป็นรูปลูกสูบ
ซึ่งทำให้การเผาไหม้เนี่ยสิ่งที่เหลือออกมามันจะกลายเป็น
เป็นน้ำ
น้ำนะฮะ
เพราะว่าไฮโดรเจนอันนี้เป็นไฮโดรเจน2เลยนะ H2 ก็คือเป็นธาตุลำดับที่2 ของไฮโดรเจน
H2 อืม อืม
คุณอยากไปเรื่องลำดับของธาตุไหม
ขอฟังนิดนึงครับนั่นเราต้อง
<laughs> ลำดับที่3เนี่ยผมไม่ค่อยรู้หรอกนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้นักวิทยาศาสตร์
อ่าฮะ อ่า
แต่ลำดับที่4เนี่ยคือเป็นธาตุที่มนุษย์สนใจมากนะตอนนี้ไฮโดรเจนลำดับที่4เนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เราสามารถเอาไปทำนิวเคลียร์ฟิวชันได้
เอาไม่ใช่วงนักร้องเหรอ
ไม่ใช่
ก็มันอะไรโฟโฟเหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่
เอาเหรอโอเคโอ้เดี๋ยวนะอ๋อนั่น F4 โอเคคล้ายๆกัน
แล้วมีลำดับที่5ลำดับที่6ด้วยนะ รู้ไหม
ไกลและไกลและ
H6 นี่อะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ฮาวาว <laughs> ไม่ใช่ธาตุ
อ๋ออยู่ข้างหลังเนี่ย Great Wall Motor โอเค
<laughs> ดูมันติดกัน
โอเค ผมโยนมาอยู่ข้างๆ โอเคครับเอากลับมา
อันนี้คือเอามาทำ เป็นเชื้อเพลิงเลยพอเราใส่ไฮโดรเจนเข้าไปในห้องเผาไหม้ระเบิดด้วยออกซิเจนใช่ไหมฮะใช้ออกซิเจนในการเผาไหม้พอระเบิดเสร็จแล้วเนี่ยรวมกันออกมาเนี่ยมันจะควบแน่นเป็นน้ำเป็นสูตร
ใช่ครับ ใช่ครับ
H2O ออกมาเป็นน้ำที่ถ้อยเสีย
เอางั้นพี่ต้องวางให้ถูกนะเพราะว่าเวลาระเบิดเนี่ยพี่ต้องเอา H2 เนี่ยไปสองส่วนว่ะเพราะมัน H2 ไงแล้ว O
ใช่ใช่มันเป็นลำดับที่ 2มันไม่ใช่2ส่วนมันคือ
ไม่แล้ว O อะ
H ลำดับที่2
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
มันคือค่าของธาตุ
เราก็เข้าใจว่าเอา H ไปสองตัวบวกกับ O เป็น H2O
ไม่ใช่ไม่ใช่คือก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ย
อ่ะฮะ
มันคือ H1
ครับ
ทีนี้เราต้องเอาก๊าซตัวนี้
ครับ
ไปทำให้มันเป็น H2 ก่อน
คุณผู้ชมครับคอยดูครับ พอดชาร์กตอนต่อไปผมว่ามีคนคิดแล้วล่ะ ตารางธาตุคุณรู้ไหมว่ามาจากอะไร
อย่าดี ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์
เอาเหรอ
มันยากเกินไป
ทำไมล่ะ
ไม่เอากลัว
ยานอวกาศเห็นยังคุยกันอยู่เลย
เหนื่อยทุกวันนี้ฮาร์ดแวร์ยังไม่มีปัญญาทำตอน2ให้เขาเลย
<laughs> อ่ะนี่แหละพามาดูเขาห้ามเปิดมาเหอะพอห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามเปิด
เปิดไม่ได้ใช่ไหม
ห้ามเปิดเขาเราดูแค่นี้ฮะเราพามาดูแค่นี้ครับแต่เพราะว่าแท็กซี่ผมว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงละเพราะเราไปทั้งแท็กซี่ไปทั้งแต่คุณผู้ชมบอกว่ารู้อะไรบ้างโอเคแท็กซี่รู้เยอะสุดนะนอกนั้นก็ยังมีรถอื่นมี
งั้นก็ประมาณนี้ ครับ
Toyota Camry ตัวใหม่มี Corolla Cross GR Sport Revo ให้คุณดูนะฮะคือในบูธ Toyota ปีนี้ก็ถือเรียกว่าจัดเต็มมีทุกรุ่นแหละที่จำหน่ายอยู่นะครับ
ฮะ นี่ ใช่ ใช่ นี่ไงคนที่เราพูดถึงเขาเมื่อกี้เขามาแล้ว
นะฮะเมื่อกี้เห็นพูดถึงจิมมี่อยู่จิมมี่ก็เดินผ่านมาครับ
เมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งเอ่ยถึงเขานะฮะตอนที่เราดูแท็กซี่
อืม
ตัวที่เป็นคอนเซปต์ของญี่ปุ่น
อ่าอ่า
เราพูดถึงจิมมี่ Headlight Max นะครับ แล้วเราก็เจอตัวจริงเขาเลย
ว่า
เราบอกว่ารถคันนี้เป็นรถคันที่จิมมี่เข้าไปแล้วจะต้องสบายใจเพราะ
อ่า
headroom มันเหลือเยอะมาก
กรีดมาเอาไม่เชื่อทำให้ดูก็ได้
ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้ไปทำมาแล้วคือ
อ๋อเหรอ อ่า
เราจำได้ไงเวลาจิมมี่ไปรีวิวรถคันไหนก็ตามเนี่ยแล้ว headroom มันเหลือน้อยๆอ่ะโอ้โหจิมมี่จะแบบว่าหงุดหงิดมาก
ไอ้ headroom ไม่เท่าไหร่อีพนักศีรษะดันกระบาลนี่
เออ <laughs> สองอันเนี้ยสองอันเนี้ย
เออไม่ใช่
นะนี่ขนาดผมหัวตั้งนะเข้าไปยังเหลือเป็นคืบอ่ะ
อืม มันไม่ใช่แค่คำว่าเหลือเป็นคือมันเหลือเป็นแบบพื้นที่อากาศอ่ะเออ
มันเหลือเป็นฟุต
ใช่
ไม่คืออย่างนี้ต้องบอกกันว่าไอ้ Japan Taxi เนี่ยมันเป็นรถที่คอนเซปต์ของมันเนี่ยทำมาตั้งแต่ประมาณปี 2013 แล้วตอนที่มัน
ครับ
develop เนี่ยมันมา develop ที่เมืองไทยด้วย เพราะว่ารถคันนี้มันเอามาวิ่ง
อ่า
test ในประเทศไทยด้วย ก็คือวิ่ง test บนบูรพาวิถีวิ่งในเมืองต่างๆ รวมทั้งเจอสภาพอากาศบ้านทางร้อนในบ้านเราด้วย เพราะจริงๆเนี่ยเท่ากับว่าไอ้รถคันนี้มันทำมาโดยที่มีประเทศไทยเผื่อไว้ใน
อืม
mindset อยู่แล้วตั้งแต่แรก
โอ้โห
แล้วรถมันเปิดตัวในปี 2017 เพื่อที่จะรองรับโตเกียวโอลิมปิกปี 2020
นี่
เราเคยไปนั่งมาหมดแล้ว
นี่โอ้โห
แต่เพราะเนี้ยดีใจที่เห็นมันมา เพราะว่าจริงๆโตโยต้าเมืองไทยเขามีแผนอยู่ว่าเขาอยากจะเอาเข้ามาลองตลาดอยู่
ใช่
แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของไอ้พิกัดซีซีของแท็กซี่บ้านเราที่มันต้องเกินกว่า 1,500 ซีซี
เออมันต้อง1,500 1,600 ใช่ไหม
อีนี่มันเป็น 1,500แล้วก็เป็น
อ๋อ
1,496 แล้วก็เป็น LPG คือไม่มีถังน้ำมันแล้วก็เป็นไฮ
อือฮึ
เออ
บริด
อ่า
ทีเนี้ยตรงนี้มันก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยจะแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ย
ต้องมาแก้กันแต่ทรงรถมันได้มากเลยเนาะ
ก็ทรงมันก็คล้าย
มันดีมากอ่ะ
มันคือก็ก๊อปไอ้นั่นเนี่ยไอ้ลอนดอนแท็กซี่
เออ
แต่เป็นลอนดอนแท็กซี่ในเวอร์ชันที่compact กว่าดีกว่า แล้วก็คือ
อืม
เออ
Facility Amenity ทุกสิ่งทุกอย่างคือดีกว่าหมด
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เอาตรงว่าเราเล็งมานานแล้วว่า Toyota ควรจะเอา Japan Taxi มาลงเมืองไทยสักที
นี่ นี่เห็นไหมครับ
แต่ถามว่าลงเนี่ย ถ้าในแง่ของ Model Business มันต้องเป็นฐานที่เมืองไทยแล้วก็คือผลิตแล้วคือไปในทั่วโลก
ครับ
อืม
เพื่อที่จะให้เกิดความคุ้มทุน เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ส่งออกไปญี่ปุ่นได้
อ่า
ถูกต้องฮะ
ส่งออกไปในอาเซียนในละแวกอาเซียนโอเคได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าในแง่ของปริมาณยอดขายมันจะคุ้มหรือเปล่า
เออนะถ้าเราเป็นฐานก็สบายเลย
ใช่ครับตามนั้นและนี่มากันตั้งแต่เช้าเลยไหมเนี่ย
ต้นทุนเราก็ดีเลย เพิ่งเริ่มเมื่อเย็นนี่เอง
เพิ่งเริ่มเมื่อเย็นจะทานไหมเนี่ย
เพิ่งจะมา
เดี๋ยวเขาจะปิดฮอกันอยู่แล้วเนี่ย
เพิ่งจะมา 2 วันแล้วไงเมื่อวานเดินรอบนึงวันนี้อีกรอบนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไหลกันไป วันนี้มาเก็บตกวันนี้มา
เอ อ
เรามาเรื่อยๆครับ
เก็บตก
เก็บตกอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณจิ
ได้ครับ
โอ้จิมมี่มา
มมี่มากนะครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดี
ครับ
ฟังเขาพูดเมื่อกี้เนี่ยเหมือนอ่าน
ครับ ครับ
Headlight Max เลย <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอเคอ่ะงั้น ตามนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกัน
ครับสวัสดีครับ